กราบสวัสดีตอนเที่ยงทุกคนเนาะซึ่งว่าวันนี้บ่าว Phomma สิพาทุกคนมาเบิ่งการเอาเห็ดเฟืองเนาะทุกคนเนาะที่ว่ามันเกิดอยู่ในอันเดินหน้าของบ่าว Phomma นี่แหละเนาะเพราะว่ามันมีกองเฟืองเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าบ่าว Phomma บ่ได้มุ่งมุ่งหลังให้มันเนาะก็เลยว่าเฮ็ดให้ฝนตกใส่เฮ็ดให้เฟืองหนาวเนาะทุกคนเนาะมันก็เลยว่าเกิดเห็ดเนาะเฮามาเบิ่งนำกันว่ามันออกหลายปานใดเนาะเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วแหละเนาะบ่าว Phomma ก็เลยว่าสิมาปิดเห็ดนี่ไปแกงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มาหน้าคนเดียวแน่เนาะโอเคทุกคนเฮาไปเบิ่งนำกันเลยว่ามันสิออกจักดอกเนาะโอเคทุกคนนี่เลยเนาะตัวนี้มันน่าจะออกแต่มื้อวานนี่แหละเนาะเท่าแล้วเนาะแล้วก็มีทั้งดอกบานแล้วก็นี่เลยโตเป็นจูมอยู่ก็มีนี่เนาะทุกคนมันสิออกเป็นแนวนี้เนาะตัวนี้ก็ยังเป็นจูมอยู่เนาะแต่ว่าตัวนี้เท่าแล้วนี่นี่เลยทุกคนตัวหากระพ้นก็มีเนาะนี่ตัวนี้มันสิออกเป็นจุ่มอยู่เนาะทุกคนนี่มีอยู่สามจุ่มตัวนี้โอ้ตัวอยู่ในพุ่นก็มีเลยนี่แต่ว่ามันเน่าแล้วแหละเอ้ยมันเท่าแล้วเนาะทุกคนออกแต่มือวานนี่บ่เห็นมันเนาะแต่ก็น่าจะแกงได้อยู่เนาะทุกคนออกมือนี้ก็ประมาณสองสามจุ่มเนาะทุกคนนี่นี่แล้วก็จุ่มนี้นี่ก็สิเป็นกองเฟืองเนาะทุกคนที่ว่าฝนตกใส่เพราะว่าเฮาบ่ได้มุงมันก็เลยว่าบ่ได้มุงหลังมันก็เลยว่าเฮ็ดให้เฟืองเน่าแล้วเฮ็ดให้เกิดเห็ดเนาะทุกคนมื้อนี้ก็มาหน้าคนเดียวเนาะก็เลยว่าสิเอาเห็ดเฟืองนี่แหละเนาะทุกคนไปแกงเนาะโอ้ดอกนี้ถ้าเบิ่งบ่คักเฮาสิบ่เห็นเนาะพี่น้องนี่เลยมันกำลังออกเป็นจูมนี่เลยเนาะนี่ถือว่าแกงได้แล้วเนาะทุกคนก้นเอาเลยเนาะทุกคน <laughs> แล้วจึงหักตีนออกเนาะตัวนี้คือตัวที่ว่ามันบ่ทันบานเนาะพี่น้องยังเป็นจูมอยู่เนาะ ถ้าเราเอาตอนค่ำๆจังเอานี่น่าจะพอดีแกงเนาะทุกคนแต่ว่า บ่ Phomma สิเอา มาแกง กินข้าวเที่ยงก่อนเนาะเพราะว่าผม บ่ได้อ่าบ่มีแนวกินมื้อนี้เนาะ นี่ก็ จุ่มเดียวนี่ออกอยู่สามกระจูมเนาะทุกคนนี่ นี่คือเฮาบ่ได้ปลูกบ่ได้หยังเนาะมันออกตามธรรมชาตินี่แหละเนาะทุกคน โอเคทุกคนซึ่งว่าตอนนี้เบ้า Phomma ก็ได้ ได้เด็ด ได้ปิดมาร่วมกันแล้วเนาะก็สิได้ประมาณนี้เนาะ ก็พอได้แกงอยู่เนาะทุกคนเพราะว่า มะนาวคนเดียวเนาะกินคนเดียวก็น่าจะอิ่มอยู่มื้อนี้ โอเคทุกคนสำหรับคลิปการพาเบิ่งเอาเห็ดเฟืองในมื้อนี้ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะ